อืมคุณตอมครานะคะนะคะ นะครับโอเค นี่เรา อะไรกันเนี่ย นี่เราดูอะไรกันเนี่ย วิทยาศาสตร์อยู่ที่ไหน จะให้ลุงคิดยังไง เรามาแชร์กันอะไรกันนะแชร์กันแชร์กัน คำถามง่ายๆครับท่าน ก่อนหน้านี้ ถอยหลังไปทีหนึ่ง ร้อยปีสองสามสี่ห้าร้อยปี ถามว่าถ้าถามตอนวิทยาศาสตร์อยู่ไหน แปลว่ายังไม่มีวิทยาศาสตร์เลยนะครับ มีธรรมชาติล้วนๆมาใช่ไม่ใช่ เอาล่ะ กลับมาอีกทีหนึ่งบอกว่าวิทยาศาสตร์ ช่วยไม่ได้ละมั้ง เขาจึงมาอาศัยจิตศาสตร์จากลุง แปลว่าคนละศาสตร์นะนั่นนะ ตรงศาสตร์ตรงนี้มีอยู่ทุกๆคนถ้าสนใจใฝ่รู้นะคะเอาล่ะเรามาแชร์กันต่อนะครับว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น วิทยาศาสตร์ ก็เพราะวิทยาศาสตร์เอาไม่อยู่ละมั้งละมั้งและละมั้ง ผู้คนจึงหลั่งมาหาลุงหงอก Pure Energy คำว่า Energy ก็คือวิทยาศาสตร์แน่นอน อ่า ก็คือพลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานความร้อนพลังงานไฟฟ้าและพลังงานแม่เหล็ก รวมทั้งพลังงานศักย์พลังงานจลน์นี่คือ โคตระ ของวิทยาศาสตร์ top วิทยาศาสตร์ทุกแขนงครับท่าน พลังงานนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจสุดยอด top ของมัน ลุงก็หยิบเอาตัว top ของ top ของวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ เอามาใช้ ลุงจะเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ มีอยู่ในตัวของทุกคนในโลกนี้ สัตว์ทุกตัวมีหมดใบไม้ทุกใบมีหมด โอเคไหมครับรวมทั้งฝั่งคุณก็ต้องมีด้วยเหมือนกันแต่ คุณยังสงสัยอยู่ไม่เป็นไรเราก็มาแชร์กันแลกเปลี่ยนกันหรือแม้คนต่างรุ่นก็สามารถที่หยิบยื่นกันได้เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นค่าคงที่ทุกคนอยู่ภายใต้เงื่อนไขของธรรมชาติหมด ยังไม่พอทุกคนมีสิทธิ์ที่ล่วงรู้พลังงานบริสุทธิ์กันทุกคนทุกท่านครับถ้าสนใจใฝ่รู้แต่ลุงก็ยินดีที่จะถอยท่าถอยเทเทนะครับแต่ อย่าไปกักตัวเองนะครับวิทยาศาสตร์นั้นช่วยมนุษย์ไม่ได้แล้วถ้าได้มันจะมีคำว่าเรื้อรังไหมกินทาฉีด หมดไปเยอะไหมครับเรื้อรังมาตลอดเลย ก็เพราะเช่นนั้นมันถึงมีลุงหงอกมาอยู่หน้าจอ TikTok Family โอเคไหมครับ หวังว่าคงจะพอจะเริ่มต้น คิดในเชิงเปรียบเทียบดูซิว่า อะไรกันแน่ระหว่างวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและจิตศาสตร์ครับผม